สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้คือหนังสือเสียง แผ่นจารึกมรกตของทอธชาวแอตแลนติส บทสุดท้าย สำหรับหนังสือเสียงเล่มนี้ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ The Emerald Tablet of Thoth the Atlantean เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันได้เลย แผ่นที่ สิบห้า ความลับแห่งความลับ บัดนี้บุตรทั้งหลายของข้าจงมารวมกันเพื่อรอฟังความลับแห่งความลับ ที่ข้าจะมอบพลังให้แก่เจ้า เป็นสิ่งที่จะเปิดเผยเรื่องพระเจ้าในร่างมนุษย์ เพื่อมอบหนทางไปสู่ชีวิตนิรันดร ข้าจะกล่าวถึงความลึกลับ โดยเปิดเผยให้กระจ่างแจ้ง ข้าจะไม่กล่าวถ้อยคำที่มืดมนให้แก่เจ้า บัดนี้บุตรทั้งหลายของข้าจงเปิดหูของเจ้าเถิด จงฟังและเชื่อฟังถ้อยคำที่ข้ากล่าว ลำดับแรก ข้าจะกล่าวถึงโซ่ตรวนแห่งความมืด ที่ผูกมัดพวกเจ้าไว้กับปริมณฑลของโลก ความมืดและแสงสว่าง ล้วนมีธรรมชาติเหมือนกัน ต่างกันเพียงแค่การปรากฏขึ้น เพราะแต่ละสิ่งล้วนกำเนิดจากต้นกำเนิดของทุกสิ่ง ความมืดคือความไร้ระเบียบ แสงสว่างคือความเป็นระเบียบ ความมืดที่ถูกแปลสภาพคือแสงแห่งความสว่าง นี่คือจุดประสงค์ในการดำรงอยู่ของพวกเจ้า นั่นคือการแปลงความมืดให้เป็นแสงสว่าง บัดนี้จงฟังความลึกลับแห่งธรรมชาติ เป็นความสัมพันธ์ของชีวิตกับโลก ที่ชีวิตอาศัยอยู่ จงรู้เถิดว่าพวกเจ้ามีธรรมชาติอยู่สามส่วน คือร่างกาย กายทิพย์ และจิตที่เป็นหนึ่งเดียวกัน ธรรมชาติแต่ละอย่างมีคุณสมบัติต่างกันไป สามประการนี้ทั้งหมดมีอยู่เก้าส่วน เบื้องบนเป็นฉันใด เบื้องล่างก็เป็นฉันนั้น ในกายภาพมีช่องทางทั้งหลาย มีเลือดที่ไหลเวียน เป็นกระแสเวียน เพื่อสนองตอบหัวใจ เพื่อให้มันยังคงเต้นอยู่ต่อไป มีพลังแม่เหล็กที่เคลื่อนที่ผ่านเส้นประสาท เป็นตัวนำพาพลังงานไปสู่เซลล์และเนื้อเยื่อทั้งหมด อากาศธาตุจะไหลผ่านช่องทางที่ละเอียดอ่อน แต่เป็นรูปธรรม เพื่อให้ช่องทางเหล่านี้เกิดความสมบูรณ์ ทั้งสามสอดประสานกัน ส่งผลต่อชีวิตของร่างกาย มันก่อตัวเป็นโครงกระดูก โดยมีอีเทอร์อันละเอียดอ่อนเคลื่อนที่ผ่าน ความลับของชีวิตอยู่ในการควบคุมสามสิ่งนี้ให้มีความเชี่ยวชาญ จะสละได้ก็ด้วยประสงค์ของผู้ที่เชี่ยวชาญนั้น เมื่อจุดประสงค์ในการดำรงชีวิตของเขาประสบความสำเร็จ สามประการคือธรรมชาติของกายทิพย์ที่เป็นสื่อกลางอยู่ระหว่างเบื้องบนและเบื้องล่าง ไม่ใช่ด้วยกายภาพ ไม่ใช่ด้วยจิตวิญญาณ แต่สามารถเคลื่อนที่ไปเบื้องบนและเบื้องล่างได้ จิตมีธรรมชาติสามประการ เพื่อถ่ายทอดพระประสงค์ของพระผู้ยิ่งใหญ่ เป็นผู้ตัดสินของเหตุและผลในชีวิตของเจ้า ดังนี้จึงเกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสามภาค โดยถูกชี้นำจากเบื้องบนด้วยอำนาจสี่ประการ ที่เหนือกว่าลักษณะสามภาคของมนุษย์ คืออาณาจักรแห่งจิตวิญญาณ สี่ประการคือคุณสมบัติที่ส่องสว่างในภพภูมิแห่งการดำรงอยู่ แต่มีสิบสามประการในหนึ่งเดียว ซึ่งเป็นตัวเลขลี้ลับ พี่น้องทั้งหลายตั้งอยู่บนพื้นฐานของคุณสมบัติแห่งมนุษย์แต่ละคน มันจะชี้นำการเผยตัวของการเป็นแต่ละคน เป็นช่องทางขององค์ผู้ยิ่งใหญ่ บนโลกนั้นมนุษย์ตกอยู่ภายใต้พันธนาการ ถูกผูกมัดด้วยกาลเวลาของมิติแห่งโลก คลื่นความสั่นสะเทือนที่โอบล้อมดาวเคราะห์แต่ละดวง ผูกมัดเขาไว้กับมิติแห่งการพัฒนาของตน ทว่าภายในตัวมนุษย์ คือกุญแจสู่การปลดปล่อย ภายในมนุษย์เจ้าจะผ่านพบอิสรภาพ เมื่อเจ้าปลดปล่อยตัวตนออกจากร่างกายแล้ว จงก้าวขึ้นเหนือขอบเขตไกลโพ้นของมิติแห่งโลก จงเปล่งคำว่า ดออีลิลลา เมื่อนั้นแสงสว่างของเจ้าจะถูกยกระดับชั่วขณะหนึ่ง เพื่อให้เจ้าก้าวข้ามกำแพงแห่งอวกาศได้อย่างเสรี ในช่วงเวลาที่มีดวงอาทิตย์ครึ่งดวงหรือหกชั่วโมง เจ้าจะเป็นอิสระจนก้าวผ่านกำแพงแห่งโลก เจ้าจะมองเห็นและรู้จักผู้ที่อยู่เหนือกว่า ใช่ เจ้าจะได้ก้าวข้ามไปสู่โลกอันสูงสุด เจ้าจะมองเห็นความเป็นไปได้ขั้นสูงสุดแห่งการเปิดเผย และรับรู้อนาคตของวิญญาณทางโลกทั้งปวง เจ้าถูกพันธนาการไว้ในร่างกาย แต่ด้วยอำนาจนี้ เจ้าจะเป็นอิสระได้ นี่คือความลับที่การพันธนาการจะถูกทดแทนด้วยอิสรภาพของเจ้า จงปล่อยวางใจให้สงบ ร่างกายของเจ้าจะสงบนิ่งเพื่อรับรู้ถึงอิสรภาพจากเนื้อหนัง จงจดจ่ออยู่กับเป้าหมายแห่งความปรารถนาของเจ้า จงคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเจ้าจะเป็นอิสระ คิดถึงคำว่า ลาอุม อิลกาโน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในใจของเจ้า จงปล่อยให้มันดังก้อง ล่องลอยกับเสียงไปสู่สถานที่ที่เจ้าโหยหามาแสนเนิ่นนาน ปลดปล่อยพันธนาการแห่งเนื้อหนังด้วยเจตจำนงของเจ้าเอง จงฟังขณะที่ข้ามอบความลับที่ยิ่งใหญ่เป็นที่สุด วิธีที่เจ้าจะได้เข้าสู่ห้องโถงแห่งอาเมนติ สถานที่แห่งความเป็นอมตะ เพื่อยืนเบื้องหน้าทวยเทพทั้งหลายเหมือนเช่นที่ข้าทำ จงนอนลงในที่พักผ่อนของร่างกายเจ้า จงสงบจิตใจ เพื่อที่ความคิดจะไม่มารบกวนเจ้า เจ้าต้องบริสุทธิ์ทั้งใจและจุดมุ่งหมาย มิฉะนั้นเจ้าจะพบแต่กับความล้มเหลว นิมิตแห่งอาเมนติ ดังที่ข้าได้บอกไว้ในแผ่นจารึก ด้วยปรารถนาที่จะอยู่ที่นั่น ด้วยหัวใจที่เปี่ยมล้น ยืนอยู่เบื้องหน้าทวยเทพด้วยตาในของเจ้าเอง จงเปล่งวาจาแห่งอำนาจที่ข้ามอบให้โดยพูดในใจ เมคุต เอลชาร์ป เอลฮาเล่ ซูเบน เอลซาบรุป ซินเอฟลิน ควาเอล จงผ่อนคลายทั้งร่างกายและจิตใจของเจ้า จงเชื่อมั่นว่าจิตวิญญาณของเจ้าจะได้รับการเรียกขาน บัดนี้ข้าขอมอบกุญแจสู่ชัมบาลา สถานที่ที่พี่น้องของข้าอาศัยอยู่ในความมืด แม้เป็นความมืด แต่ก็เปี่ยมด้วยแสงแห่งดวงอาทิตย์ โอ้ มันเป็นความมืดของโลก แต่เป็นแสงสว่างแห่งจิตวิญญาณ มันจะนำทางเจ้าเมื่อวันของข้าสิ้นสุดลง จงละทิ้งร่างกายของเจ้า ดังที่ข้าได้สอนไว้ จงก้าวไปสู่กำแพงแห่งพื้นที่ที่ซ่อนเร้นอันลึกล้ำ จงยืนอยู่ต่อหน้าประตูและผู้พิทักษ์ของมัน จงเปล่งวาจาเพื่อออกคำสั่งสร้างทางเข้าด้วยถ้อยคำเหล่านี้ ข้าคือแสงสว่างในตัวข้าไม่มีความมืดมิด ข้าเป็นอิสระจากพันธนาการแห่งห้วงราตรี โปรดเปิดเส้นทางของอัครสาวกทั้งสิบสองและหนึ่งองค์ท่าน เพื่อที่ข้าจะได้ผ่านเข้าสู่อาณาจักรแห่งภูมิปัญญา เมื่อพวกเขาปฏิเสธเจ้า ซึ่งแน่นอนพวกเขาจะทำแบบนั้น จงบัญชาให้พวกเขาเปิดประตูด้วยถ้อยคำแห่งอำนาจเหล่านี้ ข้าคือแสงสว่างไม่มีสิ่งใด มาขวางกั้นข้าได้ ข้าขอบัญชา จงเปิดออกด้วยความลับแห่งความลับ เอดอมเอลอาฮิมซับเบิร์ดซูอาดอม หากถ้อยคำของเจ้าเป็นความจริงสูงสุด ประตูจะเปิดออก กำแพงทั้งหลายจะพังทลายลง บัดนี้ข้าขอจากเจ้าไป บุตรทั้งหลายของข้า ข้าจะลงสู่ห้องโถงทั้งเบื้องบนและเบื้องล่าง บุตรของข้าจงหาเส้นทางเพื่อมาหาข้า แล้วพวกเจ้าจะได้กลายมาเป็นพี่น้องของข้า บัดนี้ข้าเขียนงานของตัวเองเสร็จสิ้นลงแล้ว กุญแจนั้นจะมีให้ แก่ผู้ที่จะติดตามมาภายหลัง แต่จะมีให้แค่เพียงผู้ที่แสวงหาปัญญาของข้า เพราะข้าคือกุญแจ และหนทางสำหรับผู้คนเหล่านี้เพียงเท่านั้น จบบริบูรณ์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามเนื้อหาของหนังสือเสียงเล่มนี้ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ